ใช่ไหมแล้วก็สวัสดีท่านผู้ชมโอเค
สวัสดีครับทุกคนเราอยู่ใน Danny World เรามาทำอะไรเนี่ย เฮ้ย อะไรแหละ Dandy World ผมก็ไม่ค่อยได้เล่นเท่าไหร่ผมก็เลยมีตัวน้อย
สวัสดีครับเราพบกับแขกรับเชิญอีกแล้วจากช่องที่โมวัน
ว่าไง xdmy ไว้ปะพร้อมยัง xdmy ไว้เพราะเพราะมึงเล่นของกูไปกันแขกรับเชิญ คลิปที่แล้วเออพอดี
พร้อมแล้วไอ้ข้าวต้ม
ไป xdmy อ่าโอเคไปกันเร็วเร็วเร็ว let's go let's go do
สิบบาทกว่า
I want to เป็นทุกรอบ
ขอโทษดีอันนั้นทวงเล่นเลยอันนั้นทวงเล่นอันนั้นทวงเล่น
อ่าเราจะรอให้เวลาให้มันหมด
มึงเข้าวะกูตบหัวมึงเลยนี่
Welcome to Blox Fruits
เมื่อข้ามทูเกเรนอืม
ครับคน
โดโถ
เรามาเล่นกีเกิดเป็นแผนนิดหน่อย
ปวดตัวและใจ
เรา เอาล่ะ เอ็กซ์ ดี Mobile เราจะเล่นให้ดีที่สุดใช่ไหม
จะเลือกเปลี่ยนแปลงตัวเองหรือจะทรานส์ฟอร์มร่างกาย จงเลือกมาซะ
กูไม่รู้ใช้กูเลย
กูจะใช้นี่แหละ
กูจะใช้ ตัวนี้แหละ
ที่ช่าง โอ้มาชัดฉา
เอากูดีกูดีกะ
มา
โอเค
ทำไมเอ็งทีโพสวะ
อ้าวชิบหายแล้ว ตายร้อยเปอร์เซ็นต์โอเคไม่ตาย
เออ
ไม่ตายร้อยเปอร์เซ็นต์
เออ ตะกี้
อะไร
ตะกี้
เอ้ย
เอ็งลองพูด
โอเคทุกคนสมมติว่ามี
กูเจอดัดดี้ทีโพสว่ะ
เสร็จ ไหนวะ
มึงลองเอาหน้าจอแล้วก็แทกลงไปตรงพื้นนะมันจะมีตีเจ้านั่นอยู่ที่โพสอะ เดดดี้มันจะยืนที่โพสอยู่ไหม
แดนนี่ อ๋อ
อย่างน้อยคราวนี้กูก็สามารถทำได้ง่ายกว่ามึงแล้วอะ
ในที่สุดคุณเจอ
ไอ้เยอะล่อมาทำไมสองตัว
แล้วนะครับทุกคน
จะล่อมาทำไม
ใช้คุณตีตาผมใช้งาน
หมดตัวเล็กใจ
เอาต่อคำนะขอ เอ็กซ์ ดี มือไว้ก่อน แต่คนที่ล่อมาไม่รู้ฮะ
เพราะกูได้รับน้ำหมึกตอนที่กูทำการกวาดพื้นน่ะ
เออ xdmy นี่กากจัง ทำไมนายยังปั่นไม่ได้อะ
ปัดน้ำมึกอยู่ เองไม่รู้หรอกฉันเจอภัยอันตรายแค่ไหนอ่ะ
อะไร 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 xdmy กูโดน กูจะแตก
ไม่เป็นไรลักกี้อย่างน้อยก็มีผ้าพันแผลขายนะ
เอ็กดีโมไว มึงจะเรียกกูชื่อนั้นทำไม มึงเรียกเพื่อนทำไมฮะ xdmy มึงเรียกชื่อเพื่อน
ไม่เคยคิดจะช่วยเพื่อนเหรอก็ถูกต้องอยู่
ไม่ ฟังหน่อย ทำไมนายไม่เรียก ทำไมนายเรียกชื่อเพื่อนคนอื่นอะ เพื่อนที่ชื่อลักกี้อะ แต่เพื่อนเชื่อเพื่อนเพื่อนคนอื่นดิ เราถ่ายคลิปอยู่เนี่ย มันอยู่ไหนวะ
อะไรวะ มีอะไร
เร็วเลยแตก ดูหัวใจกู ไอ้ดีโมวาย
กูก็เหลือหัวใจต่อชีวิตเหมือนกันแหละเพื่อน
ไม่อย่าเรียกชื่อเพื่อนคนอื่นนะเมื่อ เรียกชื่อเพื่อนคนอื่น
โอเคแล้วเหลือเสาสุดท้าย แล้วกูก็ชอบไปหาลักกี้
ช่วยตูด้วย แล้วมึงจะเรียกชื่อเพื่อนคน
อ่ะเดี๋ยวกูรอให้เดี๋ยวกูรอให้เดี๋ยวกูรอให้
ทำไม กูไม่เล็งกูอีกแล้ว เอามันหายเล็งแล้ว ติ๊กดีมาไว้เรียกชื่อข้าวต้มดิ
รอให้อยู่รอให้อยู่
รอสองตัวเลยไหม
กูวิ่งแบบติด hyper speed อยู่เนี่ย โอ้ย
ติ๊กดีบอยลูกโป่งกำลังมาลูกโป่งกำลังมา
เฮ้ย เข้าไปตูคิดว่าจะมีภาพบันเทิงขาย
แต่เราไม่แค่ติด xdmy แต่เราแค่ ยี่สิบเจ็ดเอง
อันนี้อะไร
คำแนะนำอ๋อคำแนะนำ
คำแนะนำใช้ไอเทมนี้เพื่อ เพิ่มความเร็ว ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ว้าว
แล้วแต่มึง
โอเคแล้วกิ้งงั้นมึงก็แค่ไปแอบไว้แล้วก็กูก็จะทำการไปปั่นเครื่องปั่นไฟโอเคป่ะไม่ดิกูจะไปปั่นน้ำมันโอเคป่ะ
เฮ้ เฮ้ย เอ็กดีโมวายเรียกกูทำไมชื่อทำไมเรียกกูชื่อคนอื่นเนี่ย รู้หรือเปล่าว่ากูถ่ายคลิปอยู่
เอาก็กูอยากให้มึงชื่อว่าลักกี้ไม่ได้หรือไง
ก็ได้ เฮ้ยกูเจอตัวใหม่แล้วเห็นไหม
เอ่อกูเจอก่อนมึง
อ้าว ไอ้นี่
ลักกี้วิ่ง
Run away run away from me Run away run away from me
กูเจอตัวใหม่เยอะแล้วลักกี้แต่มึงยังไม่เจอเลยสักตัวเลยเหรอเอาจริงดิ
ไม่จริง
กูกำลังโดนบล็อกวิ่งไล่อยู่เว้ย สวัสดีครับสวย ขออยู่ด้วยครับขออยู่ด้วย
เดี๋ยวไปปั่นเลย เอ็ก ดีมาไว้
โอเค ตอนนี้ตูเหลือแค่นิดเดียวตูก็จะสามารถซื้อกวางได้แล้ว
เรียกเราว่า
ที่รู้ๆลักกี้มึงล่อให้ไม่หันมาฆ่ากูอีกแล้ว แต่อย่างแรกที่กูจะบอกมึงเลยนะพวกเราเหลือหนึ่งชีวิตเหมือนกันทั้งคู่เท่ากับถ้าเกิดคราวนี้เราอยู่ในโหมด
ใช่
hardcore แต่เกิดคือตายแล้วคือตายเลยด้วย
ใช่
มันเดินกลับมามันเดินกลับมามันเดินกลับมา
ไม่เห็นกูแม่นเห็นกู
กูบอกเลย มันเดินกลับมา เราอยู่ในโหมด hardcore เว้ยแต่กูวิ่งไวกูก็สามารถจะออกไปข้างนอกได้ส่วนของมึงมันวิ่งช้า อยู่มึงออกช้า
ทุกคนครับเดนนี่โรลลิ่งยากจริงๆ
ไอ้นี่มันปั่นช้าวะ ไอ้นี่มันปั่นไอ้นี่มันปั่นช้านะแต่พอกูกดให้มันโดนสีเหลืองแม่งโคตรโคตรดีอ่ะโคตรเยอะเลย
เออเวดีโมวายเรียกเราเขาโตโมวายนะ เอ๊ะการ์ตูนเลยว่ะเดี๋ยวดูการ์ตูนปั๊บ เดี๋ยวต้องมาติดติดประจำนะ
ถึงแม้มันจะชื่อว่าลักข้าวต้มแต่ว่ากูจะเรียกชื่อมึงว่าลักกี้แล้วกัน ส่วนแกต้องเรียกฉันว่าโอเว่นโอเว่นคิงทอมเข้าใจไหม
ได้ได้ได้ ดูการ์ตูนแป๊บนึงคนมาดูการ์ตูนกันเถอะ
นี่คือคำสั่งของฉันที่แกเรียกฉันว่าโอเว่น แกก็แค่แอบอยู่ตรงนี้ไอ้ส่วนฉันก็จะเดินออกไปผจญภัย
แต่แต่เราอยากได้ของท้าทายอะ อยากให้คนดูเห็นสภาพอะ
แต่นั่นคือกูเจอว่าแผลแล้วมึงจะไง โอเคลักกี้อีกสองเครื่องสุดท้ายไอ้ไอ้เร็วๆลักกี้ปั่นตรงนู้นปั่นตรงนู้น เฉียบเฉียบเฉียบลักกี้ลักกี้ออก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 ไอ้เหี้ยออกออก
ทางนั้นก็มี
ไปหมุนอยู่ตรงเครื่องปั่นไฟตรงนี้เร็ว เออไม่ไม่ไม่กูจะตายกูจะตาย กูจะตายกูจะตายกูจะตาย
กูก็โดน
เดี๋ยวจะเดินไปให้มันทำทำไมล่ะโว้ย วนไปวนไป
ช่วยกูด้วย กูช่วยกูด้วยเวน
กูจะช่วยมึง
กูเหนื่อย
เออได้ มึงอยู่ไหน
กูช่วย
วันนี้หัวกล่อง
เออ ไอ้เชี่ยกูจะตาย
โอ้ยมีทั้งฉลาม มีเสือป่าจระเข้ยิงฉันเนี่ย โอเคลักกี้กูร้อยเสร็จแล้ว มันไม่ตามมามาละ
ยี่มันกลับมา
แต่ stamina กูหมดแล้ว
โอ้มันดักสองทาง
โอ้ไม่นะมันมาอีกแล้ว ถ้าเกิดเราแอบอยู่หลังกล่องชีวิตเราก็จะดีขึ้นเว้ย
เออใช่กูเคยแอบแบบนางๆนะเว้ย โอเว่น
กูแอบอยู่หลังมึงได้ไหมว่ามึงก็เป็นกล่องเหมือนกันมึงอาจจะทำให้ชีวิตกูดีขึ้นก็ได้นะใครจะไปรู้
มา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 
อาดีอาดีอาดีเอ้ยเหี้ย ไอ้ลักกี้มันเห็น จุดเลย I am Jurassic Park ว่ะ อาดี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 อาตาหล่อบนเกาหลี ความสูงร้อยแปดห้าเลยค่ะผิวขาวขาว อ้าวโอเคมันไปแล้วอย่าอย่าเดินออกไปให้มันเห็นก็พอ โอเคลักกี้ปั่นต่อ เครื่องกูไม่ใช่เครื่องมึง แล้วเครื่องนี้ เอฟเอฟเอฟครับจะรอเลยเผื่อทำเครื่องดังใช่ไหมเมื่อกี้
ใช่ใช่ใช่
ไอ้สั่งไอ้สอนทำเครื่องดังเนี่ย
ไม่รู้ ยากมาก ไม่กดดันอะ
แต่มันจะไม่เดิน มันจะไม่เดินมาเว้ยถ้าเกิดมันไม่อยู่ใกล้มันจะไม่เดินมา
กดดันมากคู่กดดัน
ชิบหายแล้วกู
เฮียมาแล้ว
กลับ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  ดูจูราสสิกพาร์คเดินมาแล้วดูมันเดินมาแล้วดูเดินมาแล้ว ลักกี้มึงพร้อมไหมกูพร้อมหยิบตำราที่ตูซื้อมาในราคาสี่สิบและก็ทำการเปิดที่กวาดพื้นเพิ่มพร้อมกันไปด้วยมันจะกลายเป็นว่ากูวิ่งแบบหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ว่ามึงนั้น
ไม่เดิน
จะแบบแบบโคตรงง
ของกูหมดตัวแล้ว
หน้าตาหล่อเหมือนเกาหลีความสูงร้อยแปดห้าเลยค่ะ
นี่นี่มาอยู่มานี่เด้มานี่เด้
ดูขาวๆ
มานี่เด้
เร็วสิวะ
มานี่เด้
ไป เปิดคัมภีร์ คำคัมภีร์มันใช้ในเวลาวิไม่ได้งั้นตูใช้อันนี้เลยละกัน ทำความสะอาดแล้วก็เปิดคัมภีร์ ไม่ได้ไม่ได้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยในที่สุดเย่เปิดทำความสะอาดแล้วก็เข้ามาโอเคมึงเห็นแล้ว เฮ้ยมีอะไรวะช่างไฟฟ้าเหรอ
เข้าอย่าเข้าห้องนะ
สู่สัญญาณค้นพบ
กูจะซัดเลย มันมาม่าแตกได้อย่างนี้
ขวาตาบอดตู้เลือกสัญญาณอันไฟฟ้าดีกว่าเพราะว่าน่าจะทำให้
นะ เดี๋ยวจะไป ซักฟอกนิ่งนิ่ง
พวกมันช็อตได้
เว้นเดี๋ยวกูมานะ
อ้าวมึงไม่เลือกอะไรหน่อยเหรอลักกี้
เข้ามา
เว้นเดี๋ยวกูมาแป๊บนึง
กูตีตาย
อ้าวเมื่อกี้มึงไม่ได้เลือกอะไรเลยอะ
มึงไปไหนก็ไป ดื้อด้านแล้วนะมึงนะ ของมึงใช้เองมึงยังไม่รู้จะเก็บ กูไม่รีบฆ่ากูบอกก่อน
ลักกี้มึงเต็มตัวล้าโลกได้เลยวะ
ตีมึงตายรอแม่เป้ยมึงอ่ะ ไม่ไม่เตือนนะ